นิกนะคะ
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ให้เล่าเหรอ อย่าเพิ่งเล่าแป๊บหนึ่ง
แม่แบบนี้
พายูริมาเติม
เติมอะไรคะ
วิตามิน ดูแลผิวดูแลสุขภาพนะนะคุณ
อืม
นะคะ แม่พาลูกชายมาเสริมหล่อใช
เจ็บไหมยูริ เฉยๆเหรอเลิศ
่ วันนี้ทำมาอ่ะเดี๋ยวให้โกกิแนะนำก่อนแป๊บหนึ่งนะ ทุกคน แป๊บหนึ่งอ่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีทุกคนนะคะไปเก็บเป็นสีมากที่ออกช่องแม่แซม ไลฟ์ขึ้นปุ๊บคนดูจะพันแล้วว่ะแม่อู้จะไปหาตรงไหนได้อินฟูเมืองขอนแก่น
คุณเด้
ผู้จัดการดาราของจะว่า
ส่งกับเขาเป็น TikToker
เออ
ฝากด้วยนะคะ
มา
The Aura Medical นะคะนี่เลยนะคะคลินิกน้องใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตรงถึงหนึ่งทุ่มนะคะทุกคนใครที่อยากมาดูแลความสวยเนาะอ่ามาที่นี่ได้อย่างเดียวเท่านั้นไม่เอาอย่างไปที่อื่น <laughs> มาที่นี่เท่านั้นนะคะแล้วเราจะดูแลอย่างแบบดี
ดอมดอมบีบีก็ต้องมาที่นี่นะ เพราะว่า
ดอมบีบีก็ต้องมาที่นี
เออเพราะพาบอสมาทำที่นี่นะ
่ อ่าบอสจะมาไหมนี่
ใช่ คือ บอสอะทำงานหนักใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเมาส์บอสก่อน บอสทำงานหนักใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง แต่ว่าเวลาบอสเข้าขอนแก่นอะส่วนใหญ่จะออกจะออกแบบเดินทางตามเด็กๆไปอะช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นช่วงบ่ายๆแม่แซมก็จะต่อไปจะพาบอสมาทำที่นี่เนาะมาทรีทเมนต์หน้าดูแลผิวหน้าหน่อย แล้วก็มา drip วิตามิน เนาะ ประมาณนี้ ปีใหม่เปิดไหมปีใหม่เปิดนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย พี่โกกีบอกแล้ว
ใช่ค่ะเราทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันเต็ม
ตอนนี้
มันหนึ่งไม่ก็มาฉีดหนังอะไรแม่
บอสเพิ่งตื่นค่ะบอสกลับไปนอนเพราะเมื่อเช้าอ่ะ
ก็ดู
เมื่อเช้าเรามาถึงขอนแก่นตอนประมาณหกโมงครึ่งแล้วบอสก็ตื่นมา แต่งหน้าทำผมตอนเก้าโมงก็มาร่วมงานเปิดคลินิกสวัสดีค่ะป้าหน่อย
อันนี้คือมันออกไปในนามคลินิกหรือในนามบริษัทครับ
เดี๋ยวพามาดูน้องยูริน้องยูริกำลัง
มันออก
ดริปวิตามินอ่า
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ หมาคนดูเกือบพันอ่ะ สวัสดีครับผม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
อ่า แต่ต้องอันนี้คือมันต้องทำเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะพาถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะพาลูกมาดูแลตัวเองบ่อยๆนะคะ เวลาที่เข้าขอนแก่น แล้วก็เดี๋ยวสักเดือนสองเดือนเนี่ยก็จะเห็นผล เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายซีรีส์แล้วนะคะ อ่า ยินดีกับโกกิด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายซีรีส์แล้ว แล้วก็จะต้องดูแลตัวเองนิดนึง จะได้เป็นคือดาราจังหวัดทุกคน
แมนครับ
<laughs> พี่ดาราใช่แล้ว ทุกคนวันนี้ใช่ไหมตื่นมา ไอ เขาก็ เขาส่งช่อดอกไม้ไปแสดงความ ยินดีกันทุกคนรู้ไหมนี่ รู้ไหม ด้อมทีบอร์ดแบนรู้ไหม <laughs> เห็นช่อดอกไม้หรือยัง <laughs> สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่แป้งล่ำนะคะ
ต้องยอก
ดูคลิปอยู่ใช่ไหมเออเมื่อคืนต้องขอบคุณแม่แซมด้วยนะเพราะว่าเป็นธุระให้ประสานงานกับแม่แซมแต่ว่าบอสเขาเป็นคนเลือกเองนั่นแหละบอสเอาช่อประมาณไหนแบบไหนเขียนว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอสเขาเป็นคนบอกหมดเลยเด้เออนั่นแหละ
หลอดน้ำมายิง
ที่เป็นผิว
เดี๋ยววันที่สิบห้าแกจะมา
เขินเห็นไหมทุกคนเขา คือตอนแรกอ่ะพอไลฟ์สดใช่ไหมบอสไลฟ์สดใช่ไหมเมื่อวานแม่แซมนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วบอสก็บอกว่าแม่เราต้องมีช่อดอกไม้ไหมนี่อะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บก็เลยอ๋อโอเคสวัสดีทุกคนนะคะ
เป็นห้าหมื่นสอง
ป้าดาวยืนให้นะเออป้าดาวน่ารักมากป้าดาวมา ป้าดาวมาแบบมาเมาส์มอยมาทักทายในใน ติ๊กต็อกตลอดนะคะ เดี๋ยวจะพายูริมาทำเรื่อยๆบอสก็มานะตอนระหว่างบอสทรีทเมนต์อ่ะเราก็จะ drip วิตามินไปด้วยเพราะว่าหนึ่งมันนอกจากเราได้นอกจากได้ผิวแล้วยังได้สุขภาพด้วยเนาะพี่อ้ำเนาะ
ใช่ค่ะแม่
อ่าเพราะว่า
ก็จะดีไปด้วยนะคะเพราะเป็นมัลติวิตามิน
เพราะมันเป็นมัลติวิตามินทุกคนคือปกติเวลาเราทานข้าวทานผักทานผลไม้อย่างนี้ใช่ไหมร่างกายเราอะกว่าจะย่อยแล้วกว่าจะดูดซึมแต่อันเนี้ยมันเป็นในรูปแบบของวิตามินที่เราอะสามารถแบบเออฉีดเข้าร่างกายร่างกายก็ดูดซึมได้เลยแล้วก็มันก็มีผลทันทีโดยที่แบบไม่ต้องผ่านกระบวนการแบบย่อยเชิงกลเชิงเคมีอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็คือเป็นทางลัดอ่ะ ก็คือสมมติว่าถ้าเราออกคอนเสิร์ตเหนื่อยออกคอนเสิร์ตโทรมเราก็สามารถมาใช้วิตามินได้ด้วยที่นี่มีสามสูตรนะทุกคนมาได้เลย
มีสี่ค่ะ
เออมีสี่สูตรนะคะทุกคนมาได้เลยเนาะได้ผิวด้วยได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้เป็นเหมือนการ reboot ตัวเอง
แม่เรามีตัว hangover ได้ไหม
อ่า
hangover ไอ
เพราะฉะนั้น
วี ดีนะคะ
นี่น้องยูรินะคะเดี๋ยวมามาถาเบิงว่าบักหลาสีขาวสีใสขึ้นบอ
แมนครับผม
อ่า เพราะว่านอนน้อยมาถึงคอนเสิร์ตเสร็จก็เกือบเช้ากว่าจะได้นอนต่อไปยิ่งต้องออกกองถ่ายละครอีกนะทุกคนพอออกกองถ่ายละครแบบนอนเกือบเช้าไปถ่ายละครตอนเช้าต่อมาคอนเสิร์ตต่อทีนี้เวลาพักผ่อนจะน้อยร่างกายจะโทรมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวช่วยได้นะคะอ่า อันนี้เป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนแล้วก็คนที่อยากดูแลผิวพรรณไปในตัวนะอืม
แม่แซมรับอยากเป็นเซลล์ไหมทำไมขายดีจัง
เอา <laughs> เขาผูกพันกับคลินิกมาชาติหน้าเดี๋ยวนี้
บอก โดยเนเจอร์
นี่มาดูโกกิโกกิเร็ว
ไหน
ที่โกกิสวยน่ะนะก็คือลอง test หมดเลยทุกอย่างนะคะ
เมื่อวาน เมื่อวานก็ทำออริจิโอไปหน้าก็คือยกเลยอ่ะเห็นไหม
อืม เห็นไหม
เออยกคือคือเพิ่งทำวันเดียวนะ
ใช่
แล้วหมอบอกว่าคือหลังทำทันทีมันจะเห็นผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แม่แล้วประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันอะก็เห็นผลเต็มที่
อ่า
เราไม่เจ็บไม่ทรมานเลยเลิศมาก วันนี้อยากเติมอยู่นะเอ๊ะ
ให้กูกิแอบเมาส์อาร์บีบีเป็นยังไงอ่ะในความคิดเห็นของน้องสาว
แม่ ก็จริงๆจริงๆเราก็รู้สึกว่าเราคบใครแล้วเราเจริญเราคบใครแล้วชีวิตมันมันรุ่งเรืองเราก็คบแล้วมันดีอ่ะก็คือสบายมันมีความสบายใจมันส่งใช่มันส่งเสริมกันคือมันดี
อ่า ส่งเสริมกันเนาะ อืม
หนูก็ happy อ่ะพูดตรงๆหนู happy หนูหนู love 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 คนนี้ love คนนี้มากตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนแล้วรู้ยหนัก
ที่เราไปเจอเนาะ
ใช่ที่เราไปเจอแล้วตั้งแต่ช่วงที่ว่าแบบไปไปมามาหาสู่กันอะไรเงี้ยแล้วพอแบบว่าเริ่มแบบมีความแบบว่าใกล้ชิดสนิทสนมแบบว่าแบบเป็นมีความหวังดีต่อกันอะไรเงี้ยมันเรารู้สึกว่ามันดีอ่ะ
อืม อ่า ใช
เอาเป็นว่าทุกอ่ย่างอ่ะมันจะเป็นไปตามระยะเวลาของความสัมพันธ์มันจะเพิ่มดีขึ้นเรื่อย
เวลาใช่ ก็คือทุกคนไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังว่าต้องเป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้คือตอนนี้เราเราเราดู moment ตอนนี้ที่เขาส่งเสริมกันเขาทำให้เรามีความสุข
ๆถูก
เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งมาร่วมด้วยช่วยกันก็ดีแล้ว
เอ้าแม่อ่ะอย่างเช่นเราคบกันอย่างเงี้ยเราแบบว่าเราแบบเรามีแต่ส่งเสริมกันรุ่งเรือง่เราแล้วเราก็มันก็
ใช
happy อ่ะแล้วเราจะไปไหนถูกไหม
อ่าใช่แล้วนะคะ
อืม
โกกิสวยไหมทุกคนนี่แหละถ้าอยากสวยแบบนี้ต้องมาที่
ดีออร่า
เออ
แล้ว ถ้าพี่พี่เบสมาขอนแก่นจะให้พี่เบสมาที่นี่
อ่าได้ หรืออาจ
แต่ว่าแต่ว่าแกจะทำอะไรวะ
<laughs> เพราะสวยแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จะให้ทำอะไรแล้วนะ
วิตามินไงน่ารักน่าร
อาจจะแบบว่าวิตามินน่ารักน่ารัก
ักใช่เพราะแกก็พักผ่อนน้อยเหมือนบอส
อืม อะไรอ่ะ
ไม่มีสินค้า
อ๋อเขาบอกเรื่องเงี้ย
บอกเรื่องวิตามินบอกเรื่องนันนูนนี่ วันนี้น้องเบสพูดกับนักข่าว <laughs> แสดงที่ปักธงชัยพรุ่งนี้ฝนตกเป็นห่วงอยู่ค่ะเพราะว่า พายุเข้าสามวันนี้นะคะเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเนี่ยยูริเสร็จแล้วก็
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวมีมีไลฟ์สดต่อติดตามน้องยูริต่อนะคะดูเอาลองลอง
รอติดตามนะครับผมไลฟ์สดมีน้องยูริครูแน็กแล้วก็พี่ก้องนะครับ
กี่โมง
เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมสองทุ่มฝากด้วยนะพี่น้องเด้อเข้าไปอุดหนุนกันนะครับผมมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังสู่เบิงนะครับ <laughs> จิตลองลุ้นว่าผู้ใดนะครับผมสิเฮ็ดแซ่บน้องยูริสิเฮ็ดเป็นรสชาติจังใดหรือผู้ใดสิเฮ็ดเป็นจังใดก็รอติดตามเลยนะครับมื้อนี้ฝากอุดหนุนพร้อมนะครับ
อ่า ได้ก็อันนี้เป็นครั้งแรกเพราะน้องยังเด็กด้วยเป็นครั้งแรกที่น้องอ่ะเคยเข้าคลินิกเกี่ยวกับแบบความงามเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ดูแลผิวพรรณดูแลอย่างเงี้ยก็ ค่อยๆทยอยเป็นไปแต่เบื้องต้นก็จะให้มีวิตามินแล้วก็จะเป็นแบบ ผิวหน้าเนาะสุขภาพผิวหน้าเพราะว่า เราแต่งหน้าทุกวันแต่งหน้าทุกวันเจอเครื่องสำอางทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าจะให้น้องมาดูแลตัวเองเรื่อยๆนะคะรอสาลาย
ได้ครับขอบคุณมากๆครับ
สาหร่ายยูริกับบอสเป็นคนเคาะแบบซองผลิตภัณฑ์นะทุกคนรอดูน่ารักมากนะคะจะเป็นพี่ดาราแล้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> วันนั้นยูริก็คุยกับพี่เบสด้วยวันนั้นไลฟ์สด
ได้ครับ เสื้อไฟบังคับ
<laughs> แล้วบอสก็ลืมยูริ ยูริก็ไม่พูดอะไรยืนยิ้มอยู่นั่งยิ้มอยู่อืม
แม่น
แม่ล่าสุด
โอเค ทุกคนวันนี้มาอัปเดตประมาณนี้เฉยๆ มาเมามอยว่ามาเจอน้องโกกิแล้วก็มาแอบสอบถามความรู้สึกน้องโกกิเนาะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
ไม่ไม่คลินิกนั้นเลยเขาไอ้ขึ้นราคาเออ
น้องไง
เออโดนน้ำตาก่อน
<laughs>
ขึ้นราคาตอนนี้ตัวมากเลย
วันนั้นตลกยูริเลยพี่ก็บอก รอแป้งน้องโกกิด้วยในเทศกาลบีบียูริได้อะไรจากพี่ๆดาราบ้าง
ก็ฉีดปากสวย
ได้อะไรจากพี่ๆดาราบ้าง ไปไปไปเจอไปอะไรเงี้ยได้อะไรบ้างจากเขา
อ๋อ ก็ได้หลายอย่างอยู่ครับผมแบบ
เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะ
แม่นครับผมประสบการณ์ใหม่ๆครับผมหลายอย่างประสบการณ์ใหม่ๆได้รู้จักคนหลายขึ้นพร้อมครับผมรู้จักเพิ่นได้ความรู้ได้หยังประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผม
อ่า อ่า อ๋อ อ่า บอสนอนทุกคนเพราะว่าเมื่อเช้าว่า พวกเรามาถึงขอนแก่นกันตอนหกโมงกว่า แล้วบอสได้งีบประมาณชั่วโมงนิดๆ ก็ตื่นมาแต่งหน้าทำผมเพื่อมาร่วมงานเปิดคลินิกของน้องสาวเนาะ แล้วทีนี้ ตอนบ่ายก็เคลียร์งานแล้วก็ให้บอสกลับไปงีบเพราะตอนเย็นน่าจะเจอบอสที่ร้านนะคะ น้องโกกิพูดได้ดีมากเนาะทุกคนเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวรอดูต่อไปเดี๋ยวก็จะเจอบ่อยเพราะว่าบ้านกรุงเทพที่กำลังทำคนนี้จะได้นอนบ่อยกว่าบอสเพราะคนนี้มีถ่ายซีรีส์นะคะ เรื่องนี้เสร็จแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังคุยกันอยู่เนาะเดี๋ยวรอติดตามน้องเรื่อยๆแล้วกัน ก็ เป็นกำลังใจให้ยูรีด้วยนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้ อ่าไลฟ์สไตล์หรือ กิจอ่าภารกิจประจำวันหรือแบบชีวิตจริงๆอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าจากที่เราได้เคยพักผ่อนเคยอย่างเงี้ยพักผ่อนเราก็จะน้อยลง เข้าวงการอ่านบทถ่ายละคร กระโดดมางานคอนเสิร์ตร้องเพลง เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยก็ให้น้อง manage เวลา ถ้ามีเวลาเล็กๆน้อยๆขึ้นรถหรือเดินทางเงี้ยก็ให้น้อง manage เวลาเรื่องพักผ่อนเพราะสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องการรับงานแม่แซมบอส แล้วก็ทุกคนอาจจะสกรีนงานให้น้องอยู่ จะไม่ให้น้องโหมงานวันละสามสี่คิวเงี้ยจะไม่ให้จะไม่ให้โหมงานนะคะเพราะว่าใด ๆ เลยก็คือเป็นห่วงสุขภาพของน้องเพราะน้องต้องใช้สุขภาพใช้เสียง ใช้ร่างกายในการทำงานนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเด้อบอสเป็นห่วงเรื่องนี้บอสก็เลยแบบกำชับเรื่องนี้กับแม่แซมอยู่นะคะอ่าโอเค ทุกคนวันนี้มาเมาส์มอยมาแอบสัมภาษณ์ความรู้สึกโกกิกับยูริแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก The Aura Medical Clinic ที่ขอนแก่นด้วยนะคะ อ่าขอบคุณทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนด้วย ขอบคุณมาก ๆ ไว้มีอะไรมาเมาส์มอยกันอีก